ปีเด็กในถ้ำยังแค่อยู่ข้างล่างนะประมาณเมตรยี่สิบเซนเมตรห้าสิบเซน นะฮะ
พี่โมถ่าย
ถ้าปากถ้ำเมตรยี่สิบเซนในถ้ำเจ็ดเมตรครับสิบสองเมตรครับนะฮะเพราะว่าถ้ำหลวงมันจะดิ่งลงไปเรื่อยๆ
พี่โมถ่ายรูปไว้มั่งดิ
อ่ามันจะยิ่งเข้ายิ่งดิ่ง ถ้าเทียบกับปีที่ช่วยเหลือเด็กติดถ้ำหกปีที่แล้วเนี่ยนั้นเด็กติดถ้ำมันติดปีล่าสุดเนี่ยไม่ใช่แค่จ่าแซมตายครับตายหลายคนเนี่ย เพราะว่าน้ำมันมันเยอะกว่าสิบแปดเท่าตัว เนี่ยหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดช่วงสองทุ่มผู้ว่ามาไหว้ที่ศาลนี้ครับขอพรอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับคือขอให้พบเด็ก นะพบแล้วมันศพก็ยังดีเนื่องจากมันเก้าวันเราไม่เจอเด็กเราคิดว่าน้องไม่น่ารอด อ่ะเข้าใกล้บริเวณปากถ้ำก็เรามีบริการแอร์ให้ท่านฟรีนะฮะ อ่าเปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ ความรู้สึกเดียวกับน้องๆสิบสามคนเพราะเขาไปเตะฟุตบอลกันมาเดินทางมาที่นี่ช่วงบ่ายครับ
โอ้ยทำไมเริ่มเย็นวะเนาะ ติ๊ก
ต้องการเข้าไปเที่ยวเล่นถ้ำหลวงแล้วเข้าไปลึก ปรากฏว่าระหว่างที่เข้าไปเนี่ยน้ำมาตัดระหว่างทางทำให้เขาออกไม่ได้ ออกไม่ได้ไม่พอน้ำที่มาตัดเขาทางทิศเหนือเนี่ย มันไล่เด็กเข้าไปเรื่อยๆนะครับเขาหนีตายเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็หาไม่เจอสักที ที่นี่เกิดฝนตกหนักครับผมจำชื่อพายุได้ครับเขาเรียกว่าพายุมังคุด น้ำท้ายถ้ำมันจะดันออกมาหลังน้องเข้าไปติดถ้ำห้าวันเนี่ยยี่สิบแปดมิถุนายนช่วงตีสองเนี่ยผู้ว่ายืนอยู่หน้าปากถ้ำน้ำทะลักออกมาจากในถ้ำครับ อ่าแล้วก็ปลายทางของน้ำไปที่สระมรกตเปลนี้แท้ครับ ของในเหตุการณ์กู้ภัยนะครับเปลของทหารเรือ หนึ่งเปลต่อเด็กหนึ่งคนเด็กจะถูกจับมัดนะครับมัดเอามือไขว้หลัง มัดขา แล้วเอียงตัวนอนในเปลนี้ถังอากาศจะอยู่ตรงหน้าอกเด็ก นะครับแล้วก็รัดแล้วก็ลากออกมาจะมีร่องรอยการลากอยู่ครับ อ่าเห็นไหมฮะ เราไม่สามารถใช้แคปซูลของมหาเศรษฐีอีลอนมัสก์ได้นะครับหกปีที่แล้วออกอีลอนมัสก์มานะฮะออกแบบแคปซูลมันใหญ่ครับใหญ่ประมาณแท่นี้มันไม่สามารถอ่าเข้าเข้าไปได้เพราะว่ามันขาดความยืดหยุ่นเลยเอาน้องใส่เปลนี้ออกมานะครับอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้รวมถึงน้องจะถูกฉีดยาครับ เคตามิน ปักเข็มที่บริเวณหน้าขาเหตุผลที่ฉีดตรงนี้เพราะว่าน้องที่ที่เดียวที่มีกล้ามเนื้อเขาแห้งทั้งตัวแล้วอดอาหารถึงสิบวัน ใส่ full face mask ตัวนี้ของแท้ครับ อ่าหน้ากากสวมไปให้น้องแล้วต้องรัดให้แน่นนะครับตอนนั้นคนที่รัด full face mask เป็นดรริชาร์ดแฮร์ริสจากออสเตรเลีย น้องจะหายใจทางปากทางจมูกนะเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มันจะมีอยู่หนึ่งดราม่าครับก็คือว่าน้องเขาถูกฉีดยาสลบทำไมคุณต้องไปมัดเขา รู้ไหมครับที่โชคดีนะที่จับมัดเพราะว่าเสื้อตัวนี้ของโค้ชเอกครับเขาแข็งแรงที่สุดในทีมระหว่างที่ลากออกมาโค้ชเอกฟื้นตัวครับหัวส่ายดุกดิก ถ้าเราไม่จับน้องมัดไขว้หลังวันนั้นเขา panic เขาคว้ามั่วดีนะครับที่จับมัดไว้ดังนั้นโค้ชเอกจึงได้รับตัวยาเพิ่มอีกหนึ่งเข็มครับได้เบิ้ลสองฮะหลับต่อครับปักเข็มเข้าที่หน้าขาหลับต่อเลย
อื
ก็นะครับมันเป็นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยการช่วยเหลือเนี่ยอย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าไม่ใช่ความผิดของเด็กครับ ยี่สิบสามมิถุนาเดือนหกอุทยานปิดเดือนเจ็ดครับเป็นชะตาชีวิตของพวกเขา รวมถึงสิบสามหมูป่าอายุน้อยที่สุดตอนนั้นติดอยู่ในถ้ำอ่ะแม่เขาเรียกลูกกลับบ้านทุกวันหน้าถ้ำไม่เป็นอันกินนอนนั่นคือน้อง ไตตันเด็กป ห้าครับติดอยู่ในถ้ำอายุสิบเอ็ดขวบนะฮะแต่หมูป่าทุกวันนี้หายไปหนึ่งครับก็คือคนนี้ น้องดอมครับอ่าได้ทุนซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองไปเตะฟุตบอลที่เลสเตอร์นะครับ แต่ก็เสียไปแล้วด้วยวัยสิบเจ็ดปี ข่าวช่วงแรกเนี่ยยังพอทำใจได้ก็คือหัวใจวายแต่ข่าวล่าสุดของน้องดอมก็คือครับหมอทางกิจชันสูตรมาว่าเขาฆ่าตัวตายด้วยวัยสิบเจ็ดปี นะสันนิษฐานว่าน่าจะอยากกลับบ้าน อ่าแต่ไม่ได้กลับดังนั้นเสื้อต่างๆในตู้นี้ล้วนเป็นของแท้นี่ของโค้ชเอกครับ ตัวสีแดงเนี่ยใครชอบแมนยูนี่คือเสื้อน้องบิวฮะปัจจุบันเรียนอยู่ม.เชียงใหม่มหาลัยปีที่หนึ่งแล้วครับ ส่วนตัวที่ห้อยอยู่ตัวนี้เด็กมสองครับนั่นฮะเสื้อของน้องดอม อยู่นอกตู้กระจก นะครับก็โดยรักและอาลัยเขาเสมอนะครับเพราะว่าหนึ่งในคำพูดของท่านผู้ว่าศักดิ์เนี่ยถ้าท่านเคยได้ยินนะคอยคิดซะว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานทหารที่นี่สู้ตายนะครับไม่กลับบ้านเลยนะครับทั้งหลายๆหน่วยงานทั้งกู้ชีพกู้ภัยปัจจุบันเนี่ยเดินเข้าไปโถงที่หนึ่งเดี๋ยวท่านจะได้ความรู้สึกและได้ฟีลครับว่าฉันเดินไปสองร้อยเมตรเนี่ยฉันรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยเราเทปูนให้นะครับ แต่พิกัดที่พบเด็กโถงที่เก้าครับตอนนั้นดำน้ำเข้าไปครับสองกิโลสามร้อยเมตร ถึงบอกว่าสองกรกฎาคมสองแล้วน้ำชาวอังกฤษเนี่ยจะไปพบเขาเนี่ยคือเรื่องอัศจรรย์ใจนะครับว่าน้องไม่ตายสักคนนะบอกได้เลยครับเพราะว่าเงินที่ท่านหยอดไปเราจะมาทำตู้กระจกใส่เสื้อให้น้องดอม นะฮะเพราะผมเชื่อว่าถ้าห้อยอยู่อย่างเงี้ย ไม่เกินสองเดือนครับ มีตัวเดียวในโลกไปครับพังตากแดดตากฝน อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูนะครับโถงที่หนึ่งครับอ่าถ้าใครไม่เดินดูดูแผนที่ตัวนี้ได้ครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับนี่คือแผนที่ที่ดีที่สุดนะครับในการกู้ภัยเด็กติดถ้ำเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าแผนที่ของกรมธรณี ซึ่งตัวผมเองก็เป็นบุคคลในเหตุการณ์กู้ภัยนะครับเราอยู่ตรงนี้ อ่าเราอยู่ตรงนี้รู้ไหมครับพิกัดที่พบเด็กอยู่ไหน พิกัดที่พบเด็กอยู่นี่ครับเนี่ยโถงที่เก้า เอาเป็นว่าวันนั้นน่ะเขาเข้าไปเห็นไหมฮะถ้าเดินทางเข้าไปเขาปีนป่ายเข้าไปโค้ชเอกมีไฟฉายจะมีสามแยกหนึ่งสองสาม ยี่สิบสามมิถุนาเด็กๆเขาจะไปเล่นน้ำที่มุมภาพนั้นครับ ตีไปสามกิโลฮะมันจะมีสระว่ายน้ำเวลาน้ำมันมามันจะขังอยู่ตรงนั้นนะครับสิบสามคนโดยเฉพาะโค้ชเอกเขามีไฟฉายครับก็เดินทางเข้ามาเจอสามแยกหยุดอยู่ตรงนี้ครับเนื่องจากเห็นน้ำรินมาทางทิศเหนือครับข้างบนเป็นดอยผาหมีนะฮะซึ่งดอยผาหมีห่างจากอุทยานสามกิโลคาปูชิโน่อร่อยนะครับไว้ไปแวะทานได้ไม่สูงมาก เขาหยุดอยู่ตรงนี้เห็นน้ำรินมาเป็นลำธารเขาลังเลครับ ลังเลว่าจะไปเล่นน้ำต่อหรือจะกลับบ้านดีเพราะมีเด็กอยากกลับบ้านในวันนั้นปรากฏว่าโค้ชเอกเขาทำใจลำบากตัดสินใจให้โหวตครับลงคะแนนเสียง เสียงข้างมากบอกไปเล่นน้ำต่อครับเป็นประวัติศาสตร์โลกทันทีฮะดูดูข่าวกันไม่หวั่นไม่ไหวเพราะอะไรครับเดินทางกลับมาจากเล่นน้ำแล้วมันที่สามแยกเต็มเลยครับน้ำตรงนี้ น้ำทิศเหนือมันจะไหลไล่เด็กเข้าไปทางทิศใต้ครับเขาหนีตายไปเรื่อยๆนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าหาไม่เจอสักทีนะครับแล้วหลังน้องเข้าไปติดถ้ำที่นี่ฝนตกหนักครับตกทุกวันนะนะครับปรากฏว่าน้ำท้ายถ้ำมันจะดันออกมาน้องปีนหนีตายขึ้นที่สูงติดอยู่ตรงนี้ครับดันทุกอย่างออกมาดันน้ำเส้นแรกที่เบากว่าแล้วดันทะลักออกปากถ้ำปลายทางน้ำอยู่ที่สระมรกตเลยเอาท่อซิ่งท่อพญานาคไปสูบที่นั่น ผมเป็น buddy cave ของฝรั่งคนนี้ครับมิสเตอร์เวอร์นอนอันเวิร์ดนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษดังนั้นนักสำรวจจะมีสองคนชาวไทยคนหนึ่งคือผมอีกคนหนึ่งคือลุงเวิร์ด อยู่กับทีมดำน้ำของประเทศอังกฤษครับนะฮะตอนนั้นประชุมกับผู้ว่าบ่อยมากด้วยนะฮะแต่ก็ด้วยรักและอะไรครับผู้ว่าก็จากเราไปแล้วปีที่ผ่านมาผมไปวัดพระศรีไปส่งผู้ว่าสู่สวงสวรรค์ครั้งสุดท้าย ผมและมิสเตอร์เวิร์น คิดว่าเด็กอยู่นี่ครับโถงที่แปดพัทยาบีชสองกิโลจากปากถ้ำ ปรากฏว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองนักดำน้ำชาวอังกฤษก็คือสองคนในรูปนั้นนะฮะอ่านั่นคือจอห์นวาเดนกับลิสแตนตัน สามารถดำจากปากถ้ำไปสองกิโลได้ถึงโถงที่แปด ดำกลับออกมาไปบอกผู้ว่ารงศักดิ์ในที่ประชุมว่า not found ไม่พบ ผู้ว่าเครียดไหมครับมาไหว้แม่นางนอนองค์นี้ครับขอให้พบเถอะเนื่องจากมันผ่านไปเก้าวันเราคิดว่าโอกาสรอดของน้องน้อยมากๆสองข้อมูลที่ผู้ว่ารงศักดิ์มีในที่ประชุมรู้ไหมครับ ว่าโค้ชเอกเขามีนาฬิกา เขารู้ว่าตัวเองติดถ้ำกี่วันครับ เด็กๆโจทย์ลิขสิทธิ์กับ Netflix โค้ชเอกให้สัมภาษณ์กับ Netflix ว่าเขาติดอยู่ตรงนี้ไม่มีใครไปหาเขาสักทีมันผ่านไปเก้าวันแล้วเด็กในทีมร่างกายเริ่มย่อยตัวเองและไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วเพราะได้กินแต่น้ำในถ้ำ รู้ไหมครับข้อมูลที่สองที่ผู้วางรศักดิ์มีคือหมูป่าตัวที่สิบสามป่วยเหมือนในหนังที่ท่านดูเลยออกมาทางนี้น้องมสองเนี่ยเขาชื่อน้องมาร์คน้ำหนักเหลือยี่สิบแปดกิโลครับจากห้าสิบกว่าโลนะฮะหายไปเกินครึ่ง ซึ่งในที่ประชุมระหว่างประชุมกันอยู่นะครับข่าวมันก็คือว่าน้องไม่น่าจะรอดแม่ของหมูป่าตัวสุดท้ายเปิดห้องไปในที่ประชุมและไปร้องไห้ครับบอกท่านผู้ว่าว่าลูกของฉันป่วยเป็นโรคไทรอยด์และยาก็ไม่ได้เอาไปกินแล้วก็เป็นลมครับนะฮะปรากฏว่าครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย นะฮะมันก็ปาฏิหาริย์อย่างที่ผมบอกว่าไม่น่าตอนนั้นก็ผมก็เชื่อว่าไม่น่ารอดโอกาสรอดมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รู้ไหมครับในที่ประชุมคิดว่าหมูป่าตัวที่ป่วยน้องมาร์คตายคนแรกชัวร์ และถ้าเขาตายเนี่ยที่เหลือรอดชีวิตอยู่จะตกเป็นอาหารของของเพื่อนๆไหมคือกินกันเอง หกปีที่แล้วเป็นความจริงครับโค้ชเอกให้สัมภาษณ์กับ Netflix ว่าเขาใส่นาฬิกาและมันผ่านมาเก้าวันน้องๆก็จะไม่ไหวแล้วรวมถึงหมูป่าตัวที่ป่วยกำลังจะตายครับเพราะว่าเขาป่วยนะฮะเป็นโรคไทรอยด์ ถ้าใครตายในวันนั้นจำเป็นต้องตกเป็นอาหารของคนที่เหลือครับขอโทษนะฮะนี่คือคำสัมภาษณ์ของโค้ชเอกครับใครตายคนแรกให้เอาปากเคี้ยวที่น่องขาฉีกเนื้อกินสดๆเพื่อให้ทีมที่เหลือรอดชีวิตรอการช่วยเหลือต่อไป รู้ไหมครับว่ามันหดหู่มากๆเช่นเดียวกับการตายของแซมซึ่งแซมติดอยู่นี้ครับจะถึงโถงสามและอีกแปดสิบเมตรเองเขาน็อกออกซิเจนและเขามาเพื่อแลกผมบอกเลยว่าถ้าแซมไม่มาที่นี่น้องสิบสามคนตายแน่นอนครับ หลังจากจ่าแซมตายวันที่หกตีสองลำเลียงศพออกทางที่ท่านยืนอยู่เนี่ยครับช่วงเย็นมีภารกิจจากผู้ว่าสั่งให้ตัดสินใจเอาน้องออกมาครับนั่นหมายถึงถ้าแซมไม่ตายภารกิจลำเลียงเด็กจะไม่เกิดขึ้นนะนี่คือความหมายของการแลกชีวิตของจ่าแซม ปรากฏว่าครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นเพราะแรงศรัทธาของทุกคนทั่วโลกและคำพูดของผู้ว่าลงศักดิ์ขอให้คิดซิว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานเราเวลาเราดูข่าวอยู่ที่บ้านนะเราเอ็นดูเด็กไหมครับนะฮะครั้งหนึ่งที่เราเคยดูขอให้เขารอดขอให้เขาปลอดภัยเจอเขาสักทีนะฮะดังนั้นแรงศรัทธาของพวกท่านครับปาฏิหาริย์มีจริงครับ น้องม้าหมูป่าตัวที่ป่วยได้ยินโค้ชเอกพูดว่าใครตายโดนกินเขาหายป่วยโดยปริยายครับตายไปพี่ก็กินผมสินะฮะท่านรู้ไหมครับทำไมเอกถึงพูดอย่างนั้น โค้ชเอกบอกมันเป็นกุศโลบายที่ผมหลอกให้น้องเขาเข้มแข็งและรอการช่วยเหลือทำให้เขาแข็งใจขึ้นตายพี่กินนะนะ จอห์นวรเดนครับ ให้ข้อมูลสำคัญกับผู้ว่าอีกหนึ่งอย่างครับเขาปีนไปบนยอดโถงพัทยาบีชเพราะน้ำมันท่วมไม่ถึงเป็นโถงใหญ่มากๆใหญ่ประมาณโถงปากถ้ำข้างหน้าท่านเนี่ยนะฮะมันสูงมากๆปลดอุปกรณ์ดำน้ำออกจากตัวเองเขาเช็ค smell test กลิ่นที่เขาหาคือกลิ่นศพถ้ามีอะไรตายในถ้ำคือมันจะเหม็นมากๆเข้าใจไหมฮะปรากฏว่าพัทยาบีช that is good smell area เฮ้ยแสดงว่าไม่มีกลิ่นศพก็เราก็มีความหวังเพราะผมรู้ว่าข้างหน้ามีอีกหนึ่งโถงครับแต่ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ไหมนะฮะเพราะอะไรครับโถงนั้นมันสูงยี่สิบแปดเมตรหน้ากว้างประมาณอ่าประมาณลานนี้ครับห้าเมตรเองไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้น จอห์นมาเรนกับลิเซนตันสามารถดำไปอีกสามร้อยเมตรครับแล้วรู้ไหมฮะว่าเชือกของเขาหมดพอดี เชือกนำทางที่เขาเอาไปด้วยมันหมดพอดีคือสามร้อยเมตรเชือกหมดลอยตัวขึ้นมากำลังมัดเชือกกับหินทางด้านซ้ายหันไปทางขวาน้องสิบสามคนนั่งมองเขาอยู่ครับนะฮะสองกรกฎาคมนั่นคือสิบวันผู้ว่าแถลงข่าวที่นี่ช่วงสามทุ่มกว่าพบเด็กติดถ้ำหลวง ไฟฉายของน้องไม่มีแล้วครับเนื่องจากคืนแรกเขากลัวครับเขาเปิดไฟฉายทิ้งไว้แล้วถ่านมันหมดแล้วนะฮะ จอห์นถาม how many of you น้องตอบ thirteen ครับจำคลิปนี้ได้ไหมฮะน่ารักมากๆเลยนี่สิบสามคนคำที่สองที่น้องตอบคือ we are hungry พวกเราหิวมากๆและจอห์นกับลิกไม่ได้เอาอะไรไปให้กินครับไปเจอโดยบังเอิญสัญญากับเขาว่าเดี๋ยวซิลจะกลับมาเลยได้ใครครับวีรบุรุษคนโคราชพี่หมอภาคนะฮะไปอยู่กับเด็กฮะดูแลเขาอย่างดีนะครับนะฮะแล้วก็เนวิซิลอีกสามคน ดังนั้นอ่ะสาเหตุการตายของจ่าแซมเนี่ยเขาคือน็อกออกซิเจน อ่าฟังชัดๆนะครับพิมพ์ใน Google ไม่ขึ้น หนังสือบันทึกการแพทย์ทหารบันทึกไว้ว่าจ่าแซมเสียชีวิตเพราะน็อกออกซิเจนและผมบอกเลยว่าเขามาเพื่อแลกถ้าแซมไม่มาภารกิจลำเลียงเด็กจะไม่เกิดขึ้น เนื่องจากการส่งเสบียงอ้าวดำน้ำแต่ตั้งแต่ปากถ้ำไปนะฮะสองกิโลสามร้อยเมตรจุดที่พบเด็กไปกับสี่กิโลครึ่งครับเออสี่กิโลหกปรากฏว่าเสบียงเนี่ยเราไม่ได้เอาข้าวไปให้เด็กกินนะเขายังท้องไม่รับจะเป็น power gel ฮะเล็กๆยัดใส่ชุดดำน้ำให้ได้เยอะที่สุด แล้วดำไปกลับเร็วที่สุด ชื่อเจสันครับสามารถไปส่งเสบียงให้เด็กไปกลับใช้เวลาเร็วที่สุดคือแปดชั่วโมงครับ ต่อรอบหนึ่งถังอยู่ได้สี่สิบห้าที ดังนั้นถังใช้เยอะมากๆครับนะมากกว่าสิบสองถังต่อรอบปรากฏว่าขอครับตอนนี้มีการร้องขอจากทั่วประเทศไทยไม่พอได้พระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่สิบครับ สมทบมาจากเยอรมันครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยถังถึงจะพอถังไปวางที่โถงที่สาม ไม่ต่ำกว่าสามร้อยถังเพื่อลำเลียงไปวางตามจุดต่างๆที่สูงกว่าน้ำในถ้ำให้นักดำน้ำได้เปลี่ยนถ่ายถังในการส่งเสบียงให้เด็กคนลำเลียงถังไม่พอจ่าแซมถึงมาครับมาวันที่ห้ากรกฎาคมเริ่มดำจากโถงสามมีภารกิจที่สามแยกตอนนั้นแซมมี buddy เป็น Navy SEAL อยู่หนึ่งคน ขากลับมาแวะโถงสี่ทำไมครับถังที่หลังของจ่าแซมหมดก็เลยเปลี่ยนถังใหม่นะฮะเพื่อจะดำต่ออีกสองร้อยเมตรไปกับโถงสาม ปรากฏว่า buddy ของแซมกลับมาก่อนครับอีกสองร้อยเมตรเองแซม แล้วแถวนี้ระยะทางสองร้อยเมตรเพดานถ้ำสูงเจ็ดเมตรน้ำมิดนะฮะไม่มีช่องให้หายใจ ปรากฏว่าแซมไม่ตามกลับมาครับน็อกออกซิเจนหมายถึงถังที่แซมเขาได้ไป มันมีปัญหาครับ ยังไงฮะหนึ่งคือเรื่องของความชื้นเนื่องจากที่นี่ฝนตกหนักทุกวัน อย่างที่สองสำคัญที่สุดระหว่างที่เราดึงอากาศจากภายนอกเข้าไปในถัง บริเวณลานด้านบนแถวถนนมีรถไปจอดที่นั่นแล้วไม่ดับเครื่อง มันดูดเอาไอเสียของรถเข้าไปในถังแล้วจ่าแซมได้ถังนั้นไปครับนะน่าจะน้องออกซิเจนก็คือหมดสติ หมดสติเสร็จครับ mouthpiece หลุดจากปากสำลักน้ำศพของจ่าแซมเลยโดนน้ำซัดนะครับออกมาติดอยู่ตรงนี้อีกแปดสิบเมตรจะถึงนั่นคือการแรกครับนะฮะภารกิจวันที่เจ็ดกรกฎาคมหลังจากจ่าแซมเสียเกิดขึ้นครับ ให้แบ่งเป็นเก้าช่วงเก้าโถงโถงคือสูงกว่าน้ำส่งต่อๆกันเหมือนวิ่งผลัดให้น้ำน้ำสองคนประกบน้องหนึ่งเปผมถึงบอกว่าเปนั้นเปแท้นะครับใส่ชุดดำน้ำใส่ full face mask ให้น้องแปดกรกฎาคมเอาออกมาก่อนสี่คนโดยให้หมอภาคไปเลือกเด็กที่แข็งแรงที่สุดออกมาก่อนครับแล้วก็รอด เราไม่เอาคนที่ป่วยออกคนแรกนะครับ เก้า กรกฎาคมให้ไปโกหกเด็กในถ้ำชุดที่เหลือว่าชุดเมื่อวานสี่คนพ่อแม่รับกลับบ้านไปแล้วทั้งๆที่อลังการงานสร้างนะครับขึ้นฮอส่งโรงพยาบาลเชียงรายอนุเคราะห์น้องๆเขาจะมีขวัญกำลังใจฮะก็เอาออกมาอีกสี่คน สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาเรียกว่าชุดสุดท้าย ห้า คนสุดท้ายโค้ชเอกได้ออกคนแรกแล้วฟื้นตัวจริงๆโค้ชเอกเขาจะเสียสละตัวเองนะครับให้คือผมอยากออกคนสุดท้ายไม่ได้ครับเรากำหนดตัวไว้แล้ว รวมถึงทำหนังสือมาสิบสามฉบับทำมาเพื่อผู้ปกครองของท่านต้องเซ็นยินยอมครับเขาร้องไห้แล้วเซ็นนะเพราะลูกของคุณมีโอกาสตายสูงมากนะครับปรากฏว่าครับสิบกรกฎาคมห้าคนสุดท้ายถูกเรียกว่าชุดดราม่าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โดนด่าครับ คุณไม่สงสารเด็กคนที่ป่วยเหรอทำไมเอาเขาออกคนสุดท้าย ทุกวันนี้การตัดสินใจของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกทำไมรู้ไหมครับ ผู้ว่ากล่าวในที่ประชุมว่าเราสงสารน้องคนที่ป่วยแต่โอกาสรอดเขาน้อยมากๆเพราะเขามีอะไรครับป่วย โอกาสเสียชีวิตสูงมากเลย ลองคิดดูระหว่างดำน้ำแล้วลากใส่เปลนั้นเราเอาน้องคนที่ป่วยออกคนแรก แล้วเกิดเขาตายคนแรกภารกิจมันจะไปต่อไม่เป็นครับนี่คือการตัดสินใจของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ที่เกิดขึ้นครับนะฮะถึงบอกยี่สิบสามมิถุนายนจนถึงสิบกรกฎาคมสิบแปดวันครับในการช่วยเหลือเด็กถ้ำขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับ